คุณจะฉลาดขึ้นทุกวันด้วย เจ็ด เทคนิคนี้ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนดูเหมือนจะฉลาดขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆวัน จริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดนะครับ แต่พวกเขามีเทคนิคที่ช่วยฝึกตัวเองให้ฉลาดขึ้นทุกวัน ในโลกที่ความรู้และการพัฒนาตนเองกลายเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าที่เคย การทำตัวให้ฉลาดขึ้นไม่ใช่เรื่องที่สงวนไว้สำหรับคนที่มีพรสวรรค์เท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถพัฒนาได้ด้วยพฤติกรรมและนิสัยที่ถูกต้อง การวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดชี้ให้เห็นว่าสมองของเรามีความยืดหยุ่นหรือที่เรียกว่า neuroplasticity คือสามารถปรับตัวและเติบโตได้ตลอดชีวิตเมื่อเราใช้เทคนิคที่เหมาะสม วันนี้ผมจะพาคุณมารู้จัก เจ็ด เทคนิคที่จะช่วยให้คุณฉลาดขึ้นทุกวัน พร้อมตัวอย่างและหลักฐานที่สนับสนุนจากงานวิจัยเพื่อให้คุณมั่นใจว่ามันใช้ได้ผลจริง ก่อนจะไปฟังกันต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เทคนิคที่หนึ่ง ตั้งคำถามให้ตัวเองทุกวัน การตั้งคำถามช่วยกระตุ้นกระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับสมอง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดระบุว่าการตั้งคำถามช่วยกระตุ้นสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ซึ่งเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจและและการแก้ปัญหา การตั้งคำถามเป็นนิสัยจึงเป็นวิธีที่ง่ายแต่ทรงพลังในการพัฒนาสติปัญญา ยกตัวอย่างเช่น ลองตั้งคำถามเช่น วันนี้ฉันสามารถทำอะไรเพื่อพัฒนาตัวเอง หรืออะไรที่ฉันเรียนรู้จากเหตุการณ์ในวันนี้ งานวิจัยจาก Journal of Applied Psychology พบว่าผู้ที่ฝึกตั้งคำถามทุกวันมักมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าคนทั่วไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เทคนิคที่สอง อ่านหรือฟังสิ่งใหม่ๆวันละ สิบห้า นาที การรับข้อมูลใหม่ๆช่วยให้สมองเชื่อมโยงแนวคิดจากหลายแหล่งเข้าด้วยกัน ซึ่งเป็นพื้นฐานของความฉลาด งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเจลพบว่าเพียง สิบห้า นาทีต่อวันในการอ่านหนังสือหรือฟังเนื้อหาใหม่ๆ สามารถเพิ่มการทำงานของสมองได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น ลองฟัง Podcast เกี่ยวกับเรื่องที่คุณสนใจ เช่น ความสำเร็จหรือวิทยาศาสตร์ หรืออ่านบทความในหัวข้อที่คุณไม่เคยสนใจมาก่อน เช่น ศิลปะหรือนวัตกรรมใหม่ งานวิจัยยังระบุว่าการอ่านที่หลากหลายช่วยเพิ่มไอเดียใหม่ๆ และลดความเครียดได้ถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เทคนิคที่ สาม เขียนบันทึกประจำวันหรือจดไอเดีย การเขียนช่วยจัดระบบความคิด ลดความวุ่นวายทางจิตใจ และทำให้เรามองเห็นปัญหาชัดเจนขึ้น ผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์พบว่าการเขียนบันทึกช่วยพัฒนาทักษะด้านความจำและการคิดวิเคราะห์ในระยะยาว ยกตัวอย่างเช่น จดสิ่งที่คุณทำได้ดีในแต่ละวัน หรือไอเดียที่น่าสนใจที่คุณพบระหว่างวัน งานวิจัยจาก Psychological Science พบว่าการจดบันทึกประจำวันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาซับซ้อนได้มากขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทคนิคที่ สี่ ลองทำสิ่งที่ไม่ถนัด การทดลองทำสิ่งใหม่ๆ บังคับให้สมองสร้างเส้นประสาทเชื่อมโยงใหม่ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยชิคาโก แสดงให้เห็นว่าการฝึกทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ช่วยเพิ่มความสามารถในการปรับตัวของสมอง และลดการเสื่อมของสมองในวัยชรา ยกตัวอย่างเช่น หากคุณไม่เคยวาดรูป ลองหาสมุดวาดภาพและวาดเส้นง่ายๆ หรือหากไม่เคยพูดภาษาที่สอง ให้ลองเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ ในงานวิจัยเดียวกันพบว่า ผู้ที่เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ มีแนวโน้มที่จะมีสมาธิและความจำที่ดีขึ้น เทคนิคที่ ห้า ใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณชื่นชม การล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีความคิดเชิงบวกและน่าสนใจ ช่วยพัฒนามุมมองและแรงจูงใจ งานวิจัยจาก Social Psychological and Personality Science พบว่าการอยู่ใกล้คนเก่ง ช่วยเพิ่มความสามารถในการตัดสินใจและการแก้ปัญหา ยกตัวอย่างเช่น นัดพูดคุยกับเพื่อน หรือที่ปรึกษาที่คุณชื่นชม หรือลองเข้ากลุ่มเครือข่ายในสายงานของคุณ งานวิจัยยังพบว่าการมีวงสังคมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ช่วยเพิ่มความพึงพอใจในชีวิต เทคนิคที่ หก ฝึกฝนการฟังอย่างตั้งใจ การฟังอย่างตั้งใจช่วยให้คุณเก็บข้อมูลสำคัญ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย พบว่าการฟังอย่างตั้งใจ ช่วยเพิ่มความเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น เวลาฟังเพื่อนร่วมงาน หรือคนใกล้ตัว ให้จดจ่อกับสิ่งที่เขาพูด โดยไม่ขัดจังหวะ ลองทวนคำพูดเขา เพื่อให้แน่ใจว่าคุณเข้าใจถูกต้อง เทคนิคที่ เจ็ด ทบทวนสิ่งที่เรียนรู้ในแต่ละวัน การทบทวนช่วยเปลี่ยนข้อมูลที่เพิ่งเรียนรู้ให้กลายเป็นความรู้ระยะยาว งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด ระบุว่าผู้ที่ทบทวนสิ่งที่เรียนรู้วันละ ห้า นาที จะมีความจำระยะยาวที่ดีกว่าคนทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น ก่อนเข้านอน ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่ และฉันจะนำไปใช้ในวันพรุ่งนี้ได้อย่างไร งานวิจัยเดียวกันนี้ยังชี้ให้เห็นว่าการทบทวนเป็นประจำช่วยพัฒนาทักษะการวางแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ดเทคนิคนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำแนะนำ แต่มีรากฐานจากงานวิจัยที่พิสูจน์แล้วว่ามันได้ผลจริง สิ่งสำคัญคือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพราะการพัฒนาตนเองไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลรวมจากความพยายามเล็กๆในแต่ละวัน เริ่มต้นวันนี้ และคุณจะพบว่าตัวเองฉลาดขึ้น และพร้อมเผชิญโลกที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นใจ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกเป้าหมายที่ท่านได้ตั้งไว้นะครับ และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง